สวัสดีครับ ทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราอยู่ในเขตอำเภอสิรินธรนะครับ ตำบลคันไร่ ก็กำลังรื้อปั๊มโยกโบราณตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอา submerse ไฟ โซลาร์เซลล์ลงเนาะนะครับ รอติดตามชมพร้อมกันครับผม
ตัวนี้บ่อบาดาลสามสิบห้านะครับประมาณห้าเมตร เราลงเจ็ดท่อนยี่สิบแปดเมตรนะครับ ปั๊มตัวใหญ่ เป็นท่อแบบหนานะครับสอง นิ้ว แปดจุดห้า นะครับ นี่เป็นแผง mono half cell นะครับ เอ อาร์ Coating ของ Sunfree นะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์ สามแผงนะครับ วางบน โครงสร้างกัลวาไนซ์สี่เสานะครับ เทปูนเรียบร้อยนะครับ กระจกเขาจะมันเงานะครับตัวนี้สวยนะครับ ราคา เบาๆด้วยนะครับ ตัวนี้ชุดนี้ สามหมื่นสี่พัน นะครับ รวมปั๊มรวมติดตั้งเลย บ่อบาดาลเราอยู่ตรงนั้นนะครับ งาน control ตัวนี้มีคันเอาท์สามทางนะครับ สลับไปใช้ไฟในบ้าน ด้วยนะครับ บ่อบาดาล แต่ว่าวันนี้ ฟ้าปิดนะครับ ดูน้ำกันนะครับ เราต่อมาที่ แปลงนี้นะครับ ก็ออกได้เต็มอยู่นะครับ น้ำก็ ไหลเต็มนะครับ แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ก็เป็นพายุชบานะครับ ก็จะ ไม่มีแดดเลยนะครับ ฟ้าปิด แผงอยู่ตรงนู้นนะครับ สามแผง บ่อก็อยู่ตรงหน้ารถนะครับ
เอาซื้อมาม่าไม่เลยนั่นเลยค่ะ มาม่า
ตัวนี้มีชุดเสริมไฟนอนนานะครับ ก็มีแบตเตอรี่มี charger นะครับ กับพัดลม สิบสอง โวลต์เนาะ ไว้ใช้หลอดไฟสองหลอดนะครับ ก็ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ใช้แผงร่วมกันกับตัวปั๊มน้ำนะครับ หลอดไฟก็เป็น แอล อี ดี สิบสอง โวลต์ เก้า วัตต์นะครับ ก็สว่างดีนะครับ หลอดรุ่นนี้ประหยัดไฟ ส่วนชาร์จนะครับ ตรงนี้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้จะมีสายชุดหนึ่งตัวนี้นะครับดำแดงนี่ไปที่บ้านนะครับ เป็นสายไปชาร์จแบตเตอรี่ชุดนอนนานะครับ
เรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งของเรานะครับ ถึงฟ้าฝนจะไม่เป็นใจนะครับ แต่ทีมงานเราเต็มที่นะครับ ตั้งใจทำให้งานออกมาดีที่สุดนะครับคนสามารถทดสอบน้ำได้นะครับ เห็นน้ำเต็มท่อนะครับ ถึงแม้จะไม่มีแสงแดดนะครับ ก็ชื่นใจนะครับ น้ำไหลแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ทางตำบลคันไร่สิรินธรนะครับ ที่ติดตามในช่อง YouTube ตลอดมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ